อยเอาตังค์ด้วย
745นี่แหละ
เออจ่าย5 บาทก่อนได้ไหม
ได้ครับ เอาเท่าเดิมล้อเล่น ใครจะกล้าคิดจริงล่ะ
ตังค์มาตั้งนาน
<laughs> น้องให้จริง
โยก
เมื่อวานน้องบอกถ้าวันนี้พี่วิปครีมมาจะจ่าย50เลย
วันนี้ทาโก้เราไม่ได้มา
ใช่น้องวันนี้น้องป๊อปปี้มา
ขอบคุณค่ะ
ออกกล้องได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พวกเราไม่เคยได้ลงคลิปนะ
เมื่อไม่ค้าช้า
พวกเราไม่เคยได้ลงคลิปเลยนะ
อันละบาทเลยค่ะ
มาดีเข้ามาดีเร็วเดี๋ยวลงคลิป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาดี
พวกเราไม่เกาดีกว่า
ผู้ติดตามผม 200 กว่าแล้ว
เก่งจ่อย
อุ้ยฝากด้วย
พวกเราเก่งจุย พวกเราเก่งจริง
รอ300ก่อนค่อยวอลโฮป1,000 เมตร
เหนื่อยกว่านี้แหละ
แต่เราไม่เหนื่อยหรอก
พาน้องป๊อปปี้ออกแล้วกัน
คนฝีมือดี
พาน้องป๊อปอ่ะ
ให้น้องถือเงิน
เอ้ยอย่าพา
ให้น้องถือเงิน
วันนี้น้องรวยมาก
โอ้โหน้อง
รวยใจ
น้องเอาตังค์มาเอง วันนี้น้องเอาตังค์มาเองเลยวันนี้
ต้องรวยใจ
น้องบอกว่าอยากกินวันนี้อยากกินไมโลมานานแล้ว
วันนี้มีวิปครีมด้วยบอกน้องบ๊อบบี้
โอ้ย เอ้ย วันนี้พาน้องมาจ่ายตังค์
โอ้ย
น้องบอกเอามาวางไว้ตรงนี้น้องตัวสูงไม่ถึงน้องตัวไม่ถึง น้องเลยถือได้แค่นี้น้องตัวไม่ถึง
โอ้ย
น้องตัวสูง
เราตีนจะอีก
5 อันนะคะได้เลย แกะแล้ว มันแกะได้เลยค่ะไม่เป็นไร
แก้รถสูงอันเลยอีก
บ๊อบบี้
อันนี้ของ แล้วไม่เอาตังค์เนาะ
โอ้บ๊อบบี้ถือตังค์ขอบคุณครับ เดี๋ยวบ๊อบบี้งอนชิป
ทาโก้เราไม่มาหรอก
ถ้า
อันละ5 บาทเลย
ป๊อปปี้
ทาโก้เราชอบอยู่บ้านเว้ย
จ้า
ถ้าป๊อปปี้งอนก็เรียบร้อยฮะไม่
อันนี้น้องเตาอ๋อแต่ไม่มาขอบคุณค่ะ
ถ้าป๊อป ปี้งอนนะป๊อปปี้จะไม่จะอยู่บ้านเลย
อ๋ออยู่บ้าน
นนท์น้ำแดงเขาไม่มีนะเฮียบอยอะนนท์
ไม่มีเฮลลูบอยนะคะมีเป็นแดงแฟนต้าธรรมดา
นมสดแก้วหนึ่งพี่
นมสดนะคะไซส์ไหนดีคะ
เอาไซส์เล็ก
เล็ก17 บาทนะ
ค่ะ
อู้พอดีเลยหนูกินหมดได้
25 บวก 15พอดีพอดี โอเคพอดีค่ะ
เอาโค้ก ชาไทยหนึ่ง
ชาไทยหนึ่งนะจ๊ะของเราเองใช่ปะใส่หมูปะ
ไม่
ไม่เอาโอเค
ทั้งหมดกี่บาท
ไม่มุก20จ้า
ทำมุกอะ
ถ้ามุกเพิ่ม5 บาท ของพี่35 บาทนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
นนท์ต้องถามเขาก่อนเขาจะไปไหมถ้าเกิดเขาไม่ไปเราก็ยังไม่ต้องไปบ้านเขาไง
นมคาราเมลของพี่17 20 30ดีคะ
เอาแก้วเล็กค่ะ
แก้วเล็กนะคะ17 บาทเลย
นี่นนท์เราเปิดเขาขายไหม
แก้วเล็กก็พอมั้งลูก
เออ
อันอะไรกี่บาท
อันไหนจ๊ะอันละบาทจ้า
จะสแกนตังค์
อันกี่บาทนะ
อันละ1 บาทเลย
เดี๋ยว
ถามนารินติดนารินเป็นร้อย
อ่ะ5 บาท1 บาท
5 บาทโอเค5
2 บาท
บาทจ้ะ
ไม่มีงานของแม่แม่
ขอบคุณค่ะรอสักครู่นะจ๊ะ นมสดก่อนค่ะ17 บาทค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จ่ายตังค์มาพี่นนท์
ไข่แหว
เพิ่มไข่มุก5 บาทนะครับ
เอามาเลย
ได้เลย
เป็นเท่าไหร่
ครูเอ็มใจดีมากเลยนะ
เป็น 25 ครับ
ตัว